เอาต่อไปข่าวอะไรเนี่ยลืมแล้วเนี่ย
ค่ะยังอยู่ที่วัดยังอยู่ที่วัดไปดูโบสถ์กันดีกว่านะคะที่วัดอรุณปทุมมารามจังหวัดอุดรธานีเขากำลังสร้างโบสถ์นะคะซึ่งโบสถ์นี้แปลกมากเพราะว่าจะทำเป็นรูปเรือโอ้โหเห็นแล้วก็แปลกตาแน่นอนเจ้าอาวาสก็บอกว่าอยากจะต้องการให้เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนี่ไงคุณกำลังสร้างเลย
อ่ะ ครับ ครับ
ได้เค้าโครงมาแล้วนะคะเป็นความแปลกของโบสถ์หลังนี้ล่ะค่ะ รูปทรงเรือขนาดใหญ่นี้นะคะก็เป็นไอเดียล่ะค่ะที่ต้องการจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวบ้านคนที่มาที่วัดก็เรียกว่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะวัดอรุณปทุมมารามนี้อยู่ที่พื้นที่บ้านนาบัวตำบลบ้านขาวอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
ครับ
พระอธิการบุญเรืองกาตกุสโรเจ้าอาวาสก็บอกว่าการก่อสร้างโบสถ์รูปเรือครั้งนี้ก็น่าจะเป็นโบสถ์รูปเรือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ความยาวสี่สิบเมตรสูงขึ้นไปเนี่ยสามสิบห้าเมตรแล้วก็กว้างสิบเมตรก็จะก่อสร้างไป้เรื่อยๆนะคะ
โอ
โอ้โห
ค่ะ
ส่วนเงินที่นำมาใช้ในการก่อสร้างก็เป็นเงินที่ญาติโยมและผู้มีจิตศรัทธานำนำมาบริจาคนี่แหละค่ะตอนนี้ก่อสร้างไปแล้วร้อยละหกสิบใช้งบหกล้านบาทคาดว่าถ้าจะสร้างให้เสร็จต้องใช้เงินสิบล้านบาทเหลืออีกสี่ล้านคุณชนะ
อ่า ครับ
จะบริจาคหมดเลยเหรอคะ?
<laughs>
จัดการหน่อยซิบริจาคไปเลย
เดี๋ยวเราจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้
ค่ะ
นะ
แน่นอนค่ะก็ต้องอาศัยกำลังจิตศรัทธาของชาวบ้านนะคะ
ถูกต้อง
ด้านร้อยตรีวุฒิมูลอาจวยาวัจกรของวัดเล่าให้ฟังบอกว่าวัดแห่งนี้สร้างมานานกว่าแปดสิบปีแล้วนะคะ
ครับ
อืม
โบสถ์หลังเก่าของวัดมีขนาดเล็กเพียงแค่หกคูณหกเมตรก็สามสิบหกตารางเมตรตอนนี้เก่าทรุดโทรมไปตามกาลเวลาจนเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็ได้ปรับปรุงบูรณะโบสถ์ขึ้นมาใหม่จนกระทั่งมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โบสถ์ก็มีอายุเกือบห้าสิบปีแล้วก็เลยรื้อโบสถ์หลังเก่าออกแล้วสร้างใหม่
อืม
ช่วงแรกนี้นะคะก็จะสร้างโบสถ์ตามรูปแบบทั่วๆไปเหมือนวัดต่างๆแล้วค่ะแต่พอสร้างมาได้สองปีก็เลยปรึกษากับเจ้าอาวาสแล้วก็คณะกรรมการวัดบอกว่าควรก่อสร้างเป็นรูปเรือเพราะอะไรเพราะว่าจะได้ระลึกถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านนาบัวที่ในอดีตเนี่ยนะคะทุกบ้านจะต้องมีเรือเพื่อไปออกหาปลาออกหาดอกบัวในบึงชวนซึ่งบึงชวนก็เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่หลายร้อยไร่นอกจากนี้แล้วก็ยังหวังว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนและส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกด้วยนะคุณ
ครับ โอ้โหผมว่านะ วัดเนี่ยโบสถ์รูปเรือแบบนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่ใหญ่เฉพาะใหญ่ที่สุดเฉพาะของภาคอีสานนะผมว่าใหญ่ระดับโลกไปเลย
อืม
อืมไม่มีที่ไหนเหมือนแล้วนะ
เออ
อืมไม่น่าจะมีที่ไหนเหมือนละ
ใช่
ใช่แล้วก็บริจาคทำบุญสร้างโบสถ์เนี่ยก็ได้กุศลเยอะ
ๆ ใช่
ครับ
ตามความเชื่อของชาวพุทธแต่ก็ไม่ได้บังคับว่าต้องบริจาคอะไรมากมายใครไม่มีทุนทรัพย์อาจจะเป็นการ
ค่ะ อืม
โอ้ยเหลืออีกนิดเดียวเองแค่
ลงแรงอะไรก็ได้
ใช
สี่ล้าน
่
ก็บอกแล้วคุณชนะคนเดียวก็เอาอยู่แล้ว
เออ
<laughs> เดี๋ยวจะช่วยๆกัน
ค่ะ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์แล้วก็ร่วมกันทำบุญนะครับคุณผู้ชมครับจะได้บุญกันทั่วหน้าเพราะว่าเหลืออีกแค่สี่ล้านเองนะครับ
ใช่ค่ะ